สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ เจอกับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วันนี้คุณครูศิริจรรยาหนูอินทร์นะคะ มาจัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกัน ในสระอือนะคะ ซึ่งเราจะเรียน สระก่อนทุกครั้งที่จะมีการเริ่มต้นในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในบทที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้สระอืออ่านออกเสียงอย่างไร มีวิธีการเขียนอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สระอือนะคะ เป็นสระเสียงยาวเขียนไว้ข้างบน พยัญชนะต้นนะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสระอือนะคะ วิธีการเขียนก็ไม่ยากเลยนะลูกนะนะคะ ก็จะเขียนอย่างนี้ลากไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโค้งๆขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะมีขีด2ขีดอย่างนี้นะคะ ขีดตรงนี้ก็จะสั้นกว่าอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะทีนี้ตรงนี้สั้นนิดนึงนะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ นี่คือสระอือนะคะ สระอือนะคะ สระเสียงยาวนะคะอยู่ข้างบนเนาะนะคะ เอาทีนี้เรามาดูสระอือค่ะ เราจะฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำสระอือนะคะ เอามาดูทีละตัวคำนี้อ่านว่า มออือ มือนะคะ ต่อไปค่ะ คออือคือ ผออือผือ สออือสือ ลออือ ลือ ออืออือ ฮออือฮือ ตออือตือ หออือหือ ถออือถือ รออือรือ และปออือปือค่ะนะคะ อ่านแจกลูกสะกดคำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะนักเรียนเนี่ยอ่านได้อยู่แล้วนะคะอ่านคำเดียวนะคะ ตอนนี้ก็นักเรียนเก่งขึ้นเยอะนะคะ ฝึกอ่านสองสระสองคำอ่านได้นะคะ เก่งมาก ต่อมาค่ะ เรามาดูทีละคำมีภาพของมือเห็นไหมคะ มือ เราอ่านแจกรูปสะกดคำว่า มออือมือนะคะ มออือมือเห็นไหมคะ ต่อมาค่ะ นี่มีการนำมือขึ้นมาแล้วก็ถือใช่ไหมคะ ถือคำนี้อ่านว่าถือ อ่านแจกรูปสะกดคำว่า ถออือถือนะคะ ถออือถือค่ะ คำต่อไปค่ะลูก ทีนี้ลอลิงสระอือ อ่านว่าลือ อ่านแจกลูกสะกดคำว่า ลออือลือค่ะ มาค่ะนี่ไปช้อปปิ้งไปทำอะไรคะก็ไปซื้อใช่ไหมคะคำนี้อ่านว่าซื้อ อ่านแจกลูกสะกดคำยังไงคะ ซออือซือไม้โทซื้อค่ะซออือซือไม้โทซื้อนะคะ ทีนี้ค่ะ การบ้านของเรานักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ นะคะ หนังสือแบบเรียนเร็วภาษาไทยนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะให้นักเรียนฝึกอ่านสระอือนะคะ ก็เป็นคำที่ง่าย ๆนะคะ นักเรียนจำสระได้ อ่านได้เขียนได้ก็ สบายอยู่แล้วสำหรับการเรียนนะคะนี่สระอือคำนี้อ่านว่า มออือมือ ถออือถือ หอหาหารออือรือหารือนะคะดออือดือตออือตือบออือบือ คออือคือ ซออือซือ ทออือทือ พออือพือ รออือรือ ลออือลือ สออือสือ ถออือถือ หอแอแห อ่านว่า ถือแหนะคะ มออือมือ วอไอไวอ่านว่ามือไว ชออูชู มออือมือ อ่านว่าชูมือค่ะ อ่านเป็นประโยคนะคะ อามียาใน มือ ชูใจมาหาลือกะอานะคะ นี่เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องไปฝึกอ่าน แล้วก็ตอนนี้นักเรียนฝึกเขียนก่อนนะคะ เขียนคัดลงไปในสมุด พรุ่งนี้ก็จะเรียนในสระอือ แต่จะให้นักเรียนฝึกอ่าน ฝึกอ่าน ฝึกอ่าน แล้วก็ส่งคลิปมานะคะ แต่วันนี้ยังไม่ต้องส่งคลิปนะคะ ให้นักเรียนแค่เขียนลงไปในสมุดเฉยๆเนาะนะคะสำหรับวันนี้สระอือคุณครูขอฝากไปด้วยนะคะ เปิดคลิปแล้วนักเรียนจะเข้าใจ ตอนเย็นเราเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนึงเพิ่มความรู้เรียนแล้วเรียนอีกนักเรียนจะได้เก่งนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนทาง คลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ